อ่ะพี่ว่านห่างหายจากการพบปะสื่อมวลชนมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ไม่หายนะครับ
เออ
แต่ว่าเป็นพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยหายไปจากผมเองต่างหาก มันเป็นปีที่แล้วใช่ไหม2021เนี่ยมันปีที่เราเจอกันน้อยอยู่แล้วเพราะว่างานร้องเพลงอะไรก็ตามมันไม่ได้เจอใครครับก็เป็นไลฟ์เป็นส่งสัญญาณภาพออกไปมากกว่า
ค่ะ อืม
ไม่ได้หายไปไหนครับ
ส่วนตัวเรากระทบขนาดไหนเพราะเราก็เป็นแบบนักร้องอะไร
ศิลปิน
งานเป็นไงบ้างงาน
อย่างเงี้ยงานจ้างมันอาจจะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมา
อุ้ยโหย ผมว่ากระทบทุกอาชีพอยู่แล้วครับก็กระทบยันขาตั้งกล้องเลยนะว่าไม่ได้กางฝืดใช่ไหมบางที
ช่วงหยอดน้ำมัน
มันก็กระทบแหละครับแต่ว่าอย่างที่ผมจะพยายามบอกทุกคนว่าถ้าเราปรับตัวหรือว่าลอง
เออ
แฉกไปทางอื่นสักหน่อยหนึ่งอ่ะมันก็จะพอไปได้ครับ
ค่ะ เออส่วน
แสดงว่าเราก็ต้องปรับตัวเปลี่ยนไปหลายๆแบบ
ใช่ใช่ครับก็พอ move ไปออนไลน์หรือว่าเริ่ม stream เกมอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องไปทางอื่นกันบ้าง
จริงๆ 2 ปีที่ผ่านมานี่พี่ว่านปรับตัวได้โอเคหรือยังชินหรือยัง
เออ
ผม
ไม่ตรง
ไม่อยากชินกับเรื่องแบบนี้เลยอ่ะ
เออ มองตรง
เพราะคุณเป็นคนถามแต่ผมต้องตอบทางนี้เห
ใช่
ใช่
รอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอเค
นี่คือการปรับตัวของพี่
มัน
นี่คือการปรับตัว
ไอ้เหี้ยคราวนี้เก่งเลย
<laughs>
มันก็ค่อยๆปรับไปครับแต่ถามว่ามัน
ค่ะ
ไม่อยากชินกับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ครับก็อยากให้มันแบบคลี่คลายกว่านี้แล้วก็ดีวันดีคืนนะครับใช่ครับ
อืม เออ
เรียกว่าเปลี่ยนมาออนไลน์แล้วลูก
ไปได้พอไปได้ดีกว่าอย่าไปบอกว่ารุ่งถ้ามันมีรุ่งมันจะมีร่วงแต่ถ้าบอกพอไปได้มันก็จะไปเรื่อยๆ
เออ
ตอนนี้ทำอะไรบ้างออนไลน์
ครับ ก็หลักๆเลยในชีวิตเมื่อ2ปีที่ผ่านมานะครับก็ทำช่อง Soloist Channel ครับใน YouTube ซึ่งก็เราก็ทำกันไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ทำให้มีช่องทางในการสื่อสารกับคนดูกับแฟนๆเพลงที่มันขาดคอนเสิร์ตอ่ะพอมันขาดคอนเสิร์ตเราก็ต้องมีช่องทางไว้ติดต่อกับเขาได้
จริงๆมันคิดถึงแบบการแบบขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีคนเยอะๆหิ้วๆเรา
คอนเสิร์ตนะ
โอ้ยพวกคุณครับคือธันวาที่ผ่านมามันมีคอนเสิร์ตผมแม่งมีความสุขมากๆเลย
เลย อืม
เราก็เห็นเลยว่านี่มัน ผมมันขาดหายแล้วคนดูที่มาดูอ่ะ เขาก็ขาดหายเหมือนกันนะ
เออ
ถึงแม้จะต้องนั่งไกลกัน ใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าต้อง ลงทะเบียนก่อนเข้าจำกัดจำนวนคนคือมาตรการทุกงานเขาก็ไม่อยากให้มีปัญหาครับ ผมรู้เลยว่า มันขาดจริงทุกอาชีพผมว่า
อืม
ขาดชั่วโมงที่เรามีความสุขนะครับ
อรรถรสงานโชว์มันหายไหมพอต้องพูดใส่หน้ากากมา
ไม่หายเลยคือคนน้อยจำกัดคนแต่ว่าอัตราความสนุกที่ได้เจอกันมันโอเคมากเลยครับ
เออ อ่ะงานแล้วความรักเป็นไงบ้างคะ
ผมก็รอบรรทัดนี้แหละเพราะว่า10 กว่าปีที่เราสัมภาษณ์กันมาเนี่ยผมก็รู้ว่าเรามีการเกริ่นอะไรบางอย่าง
เออ
อ่ะไม่
แล้วเรื่องงานเรื่องความสุขของคนดูเมื่อกี้
เราเกริ่นก่อน
หรือแม้กระทั่งเรื่องไปเขื่อนอะไรเงี้ย
เออความสุขของเราความสุขของเราเออความสุขของเราเราเป็นไงบ้างคะคุณฟางตอนนี้
มันเป็น intro เชิญครับเชิญครับ เหมือนเดิมครับ
เออ
6 ปีแล้วเนาะ
6 ปีครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เป็นไงบ้าง 6 ปีที่ผ่านมา
ตอนนี้เริ่ มมีสมาชิกใหม่เข้ามาแล้วอย่างคุณบอยปกรณ์เองเขาก็
อุ้ยไม่เกี่ยวกับผมครับ
เออ
แยกกันแยกกัน
เขามีการเปรียบเทียบกันนะพี่ว่าน
ไม่เกี่ยวกับผมเลยเรื่องนี้คือผมตอบอะไรไม่ได้เลย
เออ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 
ใช่ครับเป็นคำถามสิ้นเปลือง
เออ
อ่ะเป็นไงบ้าง6 ปีที่ผ่านมา
6 ปีที่ผ่านมาดีเหมือนเดิมครับ
เออ
แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
อืมดูหวานขึ้นหวานตลอด
หวานเท่าเดิม
อืม
หลังๆก็เริ่มเห็นเราเต้นเราอะไรกับน้องตลอด
ใช่
อ่ะเขาบอกว่า
เลย
เออน่ารัก
เราเปลี่ยนเป็นสายแบ๊ว
เออเราเป็นสายแบ
ขึ้น
เขาบอกว่าว่านสายแบ๊ว
วอ่ะ
เหรอ
เออ
ก็บางทีบางเพลงมันง่ายแบบมันไม่ต้องทำอะไรเยอะก็พอไปได้ครับ
เออเออ เออ
อืม
ใช่
เริ่มแบบมี battle กับน้องด้วย
เหรอฮะ
ช่วงหลังๆไงเราแบบเริ่มแบบเต้นด้วยกันอะไรอย่าง
มีถ่ายเล่นด้วยกัน
เหรอ
นี้ด้วย
มี
เหรอ
กันอย่างเงี้ย
moment มุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อไม่รู้เลย
จากที่หลายๆคนแบบไม่ค่อยได้เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นซะสิ
เออ
ไม่มีอะไรครับก็สนุกดีครับ
เออ เออ
มันเป็นการเติมความหวานไหมอย่างนี้
มันเป็นคลิปเฉยๆครับมันไม่ได้เราไม่ได้เติมความหวานด้วยการเต้นอยู่แล้วใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างหลายคนแซวว่าดูหวานมากคู่เรา
เป็นปกติหวานเป็นปกติ
คนชมแล้วมันเขินไหม
ใช่ครับ
คนชมที่เราเห็นเราเต้นแล้วมันเขินไหม
ไม่เขินคือผมก็ต้องบางทีบางคอนเสิร์ตสามแยกอะไรสี่แยกอย่างเงี้ยก็ต้องมีเต้นบ้างอยู่แล้วแต่อันนี้มันแบบพอเป็น
เราเต้นมา
TikTok เป็นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องเต้นจริงจังอ่ะผิดได้
อืม
ก็ทำสนุกดี
อันนั้นเต้นกับเพื่อนไงเต้นกับแฟนไง
มันก็มีไม่กี่คนที่เราจะเต้นด้วยใช่ไหมมีเพื่อนมีแฟนมันก็ประมาณนี้ครับใช่
เออ
เต้นกับท่านอธิบดีไม่ได้
เออ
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 แล้วอย่างจริงหลังๆว่าฟางนี่มีแบบว่าไปเที่ยวทะเลใส่บิกินี่ที่เราไปเม้นเบาอะไรอย่างเงี้ยนี่เราห่วงจริงปะคะ
อ่าใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่ได้ห่วงอะไรครับปกติก็เขียนปกติครับ
เออ ไม่ค่อยอยากให้เขาใส่หรือไง
ใส่ไว้น่ะดีแล้วฮะใส่ไว้น่ะถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงอยากไม่อยาก
ดีกว่าไม่ใส่
ครับ
ให้ใส่บิกินี่
ใส่ไว้น่ะดีแล้วผมก็ไปเขียนไปแซวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ อ๋อ
เอาจริง
แต่ไม่ถึงขั้นแบบ
เขาเซ็กซี่เราห่วงไหมอ่ะ
ไม่ห่วงอะไรก็มันเขา เซ็กซี่สุดของพี่ฟางก็จะประมาณนี้แหละมันแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรเกิดบูโบ
แสดงว่าเขามี limit ของเขาเรา
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนที่ทุกคนเข้าใจ
ถ้าเขามากกว่านี้ได้ไหมคะ
มันก็ต้องแล้วแต่เขาแหละครับใช่ครับมัน
เรามีช่วยดูชุดไหมฮะ
สกรีน
ผม
เขาจะไป
ก่อนอะไร
เหรอ
เที่ยวเออแบบ
อย่างงี้
ช่วยดูชุด
เราใส่ชุดนี้ได้ไหมว่า
แบบว่าเออ
ชุดผมเองผมยังเลือกไม่ค่อยเป็นเลยผมจะเอาสายตาไหนไปช่วยเขาดูชุด
อะไร
เนี่ยเขามีบอกไหมว่าจะมีชุดนี้นะอะไรอย่างนี้เลยไหม
เออ
ไม่บอกหรอกครับคือก็ จะไปเที่ยวก็แล้วแต่เขาจัดกระเป๋าเองครับ
เรารอดูรูปอย่างเดียวกดไลค์อย่างเดียว
รอดูครับใช่ครับ
อืมเขาเซ็กซี่ไหมคะรูปล่าสุด
ล่าสุดจำไม่ได้
เปิดเว้าหลังเว้าหลังสีแดง
อุ้ยนานแล้วครับ
อ่ะ
ก็นานแล้วนะ
อ่ะเขาเซ็กซี่ไหมคะ เขาชุดว่ายน้ำเซ็กซี่
ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
เออ
น่าเอ็นดูครับ
ได้ดู
น่าเอ็นดู
ครับ
เอออ่ะ
อะไรคนว่าเราห่วงไงเพราะเราเป็นว่าเบา
ไม่ อุ้ยเบาก็แบบเบา
เออ
คือ
แค่นั้น
เบาไปเบาไป
เบาไป
เบาไปนะอะไรเงี้ย
เออ
เนี่ยโอ้พูดอย่างจะไปอีกอย่างนึงอ่ะพวกเธอเนี่ย
เออ
เออ
อ่ะโอเคตอนนี้ก็หวานเนาะ
ก็
เหมือนเดิมเลยครับก็คือค่อยเป็นค่อยไปผมใช้คำนี้มาตลอดอย่าไปเร่งปฏิกิริยามันเวลาเราคบกับใครเนี่ยเราค่อยๆให้มันไปตามครรลองของมันครับ
ยัง ยังไม่มี plan ยังไม่มี plan อะไรแบบ ดำเนิน
ถ้ามีแล้วจะแจ้งให้ทราบใช่ครับ
มีคุยกันไหม
ในหัวข้อไหนครับ
เธอแต่งงานกัน
อนาคต
ต้องถามให้เคลียร์นะต้องถามให้เคลียร์ไม่งั้นเดี๋ยวพอไปลงเนี่ยมันแปลว่าผมพูดอะไรออกไป
นะอย่างเงี้ยเธอแต่งงานกันนะ
อ่ะ
เป็นเรื่องแต่งเรื่อง
โดยที่
6 ปีแล้วเรื่องแต่งงานมีคุยไหมคะ
วางแผนกันอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดเลย มันน่าจะต้องมีการสนทนาอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่า6ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ได้น้อยมันคือเป็น
อ่า
กลางทางแล้วก็แต่ผมถึงบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องชีวิตเรื่องการ step ของการไปเป็นคู่กันเนี่ย มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าไปเร่งปฏิกิริยา
อืมอย่าง
ก็เลย เมื่อพร้อมจริงๆมันพร้อมอยู่แล้วคือมัน standby ไว้เมื่อไหร่ที่สัญญาณว่าต่างคนต่างพร้อมก็ไปก็แค่นั้น
สัญญาณมันเริ่มเห็นแววไหมคะ
ผมว่ามันคือเวลาเราคบกันไปครับคนเราคบกันเนี่ย
จะรู้เอง
มัน ต้องศึกษากันตลอดเวลาแม้กระทั่งจะเป็นคุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของผมเองเนี่ย ทุกวันนี้คบกันมา 40-50 ปีเขายังต้องมีอะไรต้องปรับกันอยู่เลย
อืม
ฉะนั้น6ปีนี้ก็เป็นปีแบบเป็นเด็กๆเด็กๆมันต้องค่อยๆไปค่อยดันไป
ผู้ใหญ่ก็มีเชียร์ผู้ใหญ่ก็มีเร่งมีถามไหม
นะ ผู้ใหญ่มีถามไหมไม่ถามหรอกครับก็เป็นเรื่องของคนสองคนคุยกันนะครับอย่าไปเร่งปฏิกิริยา
อ่าไม่เร่งจ้ะ
ใช่ อย่าไปเร่งอย่าไปเร่ง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ้ามีแล้วจะแจ้งให้ทราบ
โอเค
จะไปเชิญด้วยตนเอง
ได้เลย
อาจจะรอวันนั้น
ได้ครับ
ค่
โอเค
ยินดีมาก
ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะต้องอินเสิร์ตหน่อย
ครับ